อ่ะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวที่นอนพองลมอัตโนมัตินะครับ มาดูวิธีการ เขาเรียกการใช้งานกันดูนะฮะ ยี่ห้ออะไรเนี่ย Mountaihiker อ่านถูกหรือเปล่ามาดูนะฮะ นี่ ยี่ห้อนี้นะฮะ
ไม่รู้เลยค่ะ
อันนี้ก็หลังจากที่ใช้งานมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าการใช้งานเริ่มแรกเป็นยังไงนะฮะ ก็เริ่มแรกก็
เรามาเล่นเกมกันเถอะ
แกะถุงออกมาก่อนนะครับ
ขยะไม่เกี่ยว ไม่เอาขยะไปทิ้งเลย
เนี่ยอึ๊บมันจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มาเลยนะครับ ที่ให้มาในถุงนะครับตัวนี้ เขาก็จะมี
ลงคลิปทำไม
นี่นะ
ฉันไม่อยากให้ลงคลิปตอนนี้
นี่ฮะอันนี้ เขาเรียกที่ซ่อม ที่ปะรอยรั่วไม่ได้ฮะถ้ากรณีมันรั่วนะฮะ แต่ก็ หาอะไรรองก่อนนะครับก่อนปู นะฮะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกัน
อ๋อไม่มีอะไรลองเลยมีแค่หญ้าลอง
ก็
ยาวยาวที่เป็นปูนอะอะไรแล้วก็อะไร
จะมีตัวล็อกอยู่ แล้วก็ปลดออกมานะครับ
แล้วก็มันที่
ก็เก็บเลยนะ
เดี๋ยวจะมีเอากายเจ้าเลขคู่หรือเลขคู่
แล้วก็กางออกมานะครับ
เลข
กางออกมาเลย
ที่
นี่ขนาดยังไม่กางนะครับเนี่ยยังนิ่มเลย
ได้เก้าโอเล่นนี้ดีกว่า
แน่นอนมาก นะ ใครที่แบบ
ใครอยู่ไปหมด
สาย camping สายแคมปิ้งนะฮะมีมุกนิดนึง
ได้
กำลังหาที่นอนอยู่ฮะแนะนำเลยราคาก็น่าจะถูกที่สุดในตลาดแล้วมั้งฮะตัวนี้5 ฟุตนะครับ ตัวนี้5 ฟุต
ฟ้าเก็บขนมให้น้อง
นี่ครับนี่ขนาดยังไม่ อะไรนะ ยังไม่พองลมยัง
ไม่หยุดนะ
นุ่มขนาดนี้นะฮะ นอนแบบนี้ได้เลยนะเนี่ย
ว้าว
ฮะ แต่เราจะเอานุ่มกว่านี้ฮะตัวนี้เป็นตัวหนา10 นิ้วนะฮะ อันนี้เขายังไม่หนาเขายังไม่พองนะตัวนี้เป็นรุ่นหนา10 นิ้วนะครับ ยาว200 เซนนะครับแล้วก็กว้าง140 เซน ขนาดเตียง5 ฟุตนะฮะ ก็เนี่ยครับที่ให้มามันจะมีตัว วาล์ว เอาลมเข้าลมออกนะครับ2 จุดนะครับ แต่ถ้ารุ่น3 ฟุตก็จะประมาณครึ่งหนึ่งนี้ฮะก็จะมีอยู่แค่วาล์วเดียวนะฮะการใช้งานเหมือนกัน การใช้งานก็คือเมื่อเรา กางออกมาแล้วนะฮะแล้วก็ ปลดตัวนี้ฮะ ปลดออกนะฮะแล้วก็หมุนฮะหมุนวาล์วออก ด้านนี้จะเป็นสีส้มนะฮะคือป้องกันลมเข้า นะฮะก็เราก็กลับด้านครับ ดันเข้าไปฮะ ดันเข้าไปนะฮะ นะฮะ จะมีเสียงลมเข้าแล้วนะฮะ
อบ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 
นี่ แล้วก็เอาด้านที่เป็น
อบ
นะฮะเป็นรูปสามเหลี่ยมฮะรูปตัววายนะฮะออกมาข้างนอก
ระวัง
นะแล้วเราก็ปิดตัวนี้ฮะ เราก็เปิดไปฮะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก15 นาทีนะฮะประมาณนั้น
เดี๋ยว
ด้านนี้เหมือนกันครับทำเหมือนกันปลดวาล์วออกมาฮะ
โอ้ยเจ้าใจเก่ง
ปลดออกมานะฮะ แล้วก็ปลดฝาออกมานะแล้วก็น่ครับ
ไม่ฟังีแต่ว่า
จะมีตัวสีส้มที่ป้องกันลมเข้าอยู่แล้วก็
ไม่ออก
ดันมันเข้าไปฮะ ดันมันเข้าไป
โอเค
นะเสียงลมเข้าแล้วนะฮะ แล้วก็เอาที่มีสัญลักษณ์ตัว Y นะฮะ3 ขีดนะฮะ เป็นรูปตัว Y นะฮะออกมานะครับ เดี๋ยวเราก็ปิดเหมือนเดิมครับ
เกมอื่นดีกว่า
แล้วก็ เปิดไว้ก่อนฮะให้มันพองลมให้ลมมันเข้านะฮะแต่ถ้าใครไม่ใช่นะ ไม่พอใจนะครับอยากให้มัน
คู่หรือเลข
พองเร็วหรืออยากให้มันแข็งก็ใช้วิธีการเป่าก็ได้ฮะเป่า
ที่ พระเจ้า
เห็นไหมครับมันจะพองขึ้นนะฮะ เริ่มหนาขึ้นแล้วนะฮะความนิ่มเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ก่อนนะฮะ
ที่คู่
ประมาณ15 นาทีนะฮะ อ่ะครับทุกคนมาแล้วครบ15 นาทีแล้วครับ นี่ฮะ ดูครับ ดูความ นิ่มความแน่นนะฮะถ้าใครไม่พอใจนะฮะเป่าลมเข้าอีกนะฮะ เป่าเข้าได้เลยฮะจนพอใจฮะแล้วก็ปิดนะฮะปิด ตรงนี้นะฮะปิด เลยนะฮะด้านนี้ก็เหมือนกันนะฮะไม่พอใจก็เป่าถ้าต้องการความแข็งนะฮะก็เป่าเข้าไปอีก แล้วก็ ปิดเลยนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับดูความให้ดูความ นิ่มของมันความ นิ่มความนุ่มของมันนะฮะดูฮะ นี่ฮะ ความหนาฮะดูความหนา นี่ฮะนิ่มนุ่ม จากเมื่อกี้นะฮะแบนๆนะครับพกพาสะดวกนะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ฮะกำลังจะถึงเทศกาลแคมปิ้งนะฮะตัวนี้แนะนำนะฮะ ที่นอนนะฮะขนาด5 ฟุตนะครับ3 ฟุตก็มีนะฮะโอเคฮะทุกคนก็ การใช้งานก็จะประมาณนี้ครับผม สำหรับขั้นตอนวิธีการเก็บนะฮะก็ตัวนี้นะครับ เราก็ ปลด นะครับ จากเดิมมันจะอยู่แบบนี้นะฮะลมเข้านะฮะเราก็กลับด้านนะฮะ ให้สีเหลืองนะครับอยู่ด้านนอกนะฮะ นี่ฮะสีเหลืองอยู่ด้านนอกนี้นะฮะ แล้วก็ปิดนะครับ ปิดฝานะครับแต่ตัวนี้เปิดไว้นะฮะเปิดไว้ก่อนเพื่อเราจะได้ลมออกนะฮะ ข้างนี้ก็เหมือนกันฮะสองด้าน นี่ฮะ ให้สีส้ม เนี่ยฮะอยู่ด้านนอกนะครับ ปิดนี้ฮะแล้วก็เปิดนี้ไว้นะฮะจากนั้นเราก็ไป ไล่ลมนะฮะ ไล่ลมจากฝั่งโน้นมานะครับ ดูวิธีการพับครึ่งนะครับ นี่นะครับ พับครึ่งก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่ลมมานะฮะ ไล่ลมรอบแรกนะครับ ก็จะมีเสียงลมออกนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยนะครับ นะฮะ แบบจะมีเสียงลมออก และลมมันจะไม่ไหลย้อนกลับนะครับเพราะมันมีตัวสีเหลืองบังอยู่คือลมออกอย่างเดียวนะฮะ ก็จะมีเสียงลมออก นะฮะแล้วเอาอีกรอบหนึ่งฮะไล่ลมอีกรอบหนึ่ง แล้วก็พับให้มันดีๆนะครับ แนะนำอย่าใช้เครื่องดูดลมออกนะฮะให้ได้ลมวิธีได้ลมนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวตัวนี้ตัวมันจะเสียนะครับ ไล่ลมรอบที่สองนะครับ นี่ครับ นะฮะ ประมาณสัก2รอบนะครับแล้วเราก็ ใช้ตัวนี้รัดนะครับ การนี้ก็เหมือนกันฮะ
ใส่ถุงเลย
รัดมันฮะ ค่อยๆดึงให้มันแน่นนะครับ นี่ฮะ เป็นอันเสร็จสิ้นฮะ ก็จะได้ นี่ฮะ แล้วก็ใส่ถุงฮะ ถ้ามันไม่แน่นแล้วก็ ถ้ามันไม่แน่นเราก็ดึงเนี่ย ดึงเนี่ย ใส่ถุงฮะ นี่ฮะทุกคน เป็นอันเสร็จสิ้นครับ
ไปกันขึ้นรถกัน